กรณียมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกตุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานาญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุรักเขเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโตจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสายังปุนเรติ